วันนี้ ทางโรงเรียนอนุบาลปากท่อ โรงเรียน ที่น้องอาร์มน้องออมน้องอิ๋ว พี่อ้อมเรียนอยู่ครับ ได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ วันนี้วันที่ 12 วันศุกร์ จัดก่อนพรุ่งนี้เป็นวันเด็ก วันเสาร์วันที่ 13 วันเด็ก วันนี้ แล้วก็ได้นำขนมมาเลี้ยงเด็กๆวันนี้ นี่ เดี๋ยวผู้ปกครองก็จะมาเยอะวันนี้ นำของมาเลี้ยงเยอะ แยะนี่โรงอาหาร โรงอาหารเพิ่ง โรงอาหารใหม่ทำเสร็จแล้ว นู่นโรงอาหารเก่าทุบ แล้วมาสร้างใหม่ กว้างขึ้นเยอะครับตอนนี้โรงเรียน พัฒนา เดี๋ยวทางนู้นจัดเวทีกันอยู่ทางนู้นนะเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูเวทีจัดงานกัน นี่ฮะ บริเวณโรงเรียน ที่ ลูกๆเรียนอยู่ฮะทั้ง4คนเลยครับ น้องอ้อมน้องอาร์มน้องออมน้องอิ๋วเรียนอยู่ที่นี่หมดเลยครับ โรงเรียนอนุบาลปากท่อกว้าง เนี่ย จัดงานวันเด็กทุกปีฮะ ต้องจัดก่อนเวลา เด็กเต้นกันแล้วสงสัยน้องออมเต้นนะ สงสัยน้องออมเต้นกันแล้ว โอ้มีเสียงเพลงด้วย เดี๋ยวก่อน
มอบของขวัญของรางวัลให้กับโรงเรียนนะครับรายได้ทั้งหมดก็เข้าโรงเรียนอนุบาลปากท่อนะครับ พัฒนาอาคารสถานที่ต่างๆนะครับยังมีอะไรเยอะนะครับปีนี้ก็ตั้งใจไว้สัก500,000แหละ จะได้ไหม
ครึ่งล้านค่ะเพราะว่าเรายังมีนะคะจุดพัฒนาอีกเยอะค่ะ
ใช่ครับยังอะไรให้ทำอีกเยอะแยะเลยครับโรงเรียนเยอะแยะเลยนะครับมันขาดปัจจัยแค่นั้นเอง น่ารักจริงๆนะครับขอบคุณท่านกำนันมากๆเลยครับสำหรับให้ความอุปการะนักเรียนโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนของเราทุกครั้งเลยนะครับ
น้องอิ๋ว เต็มที่นะ เต็มที่เลยปะฮะ เต็มที่เลยปะ ฮะ
โอเค
<laughs> นี่ใครนี่นี่ใครนี่ ฮะ
นี่
ใครนะ
นักเรียนที่นำน้องไปนะคะนักเรียนนำน้องไปแจ้งนะคะยังคุณครูนะคะจุดที่มัดพวงมาลัยนะคะนักเรียนถามชื่อน้องไปด้วยนะคะให้น้องไปแจ้งชื่อด้วยค่ะ
แยมนี่ล่ะ นั่นน่ะ กระตาง เต้นเพลงอะไรนี่เต้นเพลงอะไร
ใช่ครับแจ้งชื่อน้องแล้วก็แจ้งจำนวนเนาะ
ฮะ
ใช่ค่ะแจ้งจำนวนพวงมาลัย
อะไรนะ
เพราะเป็นมัดไปแล้วมัดหนึ่งมัดก็100 คะแนน
เต้นเพลงอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ลา ดูสวยๆอย่างนั้นเลยโอ้โหสวยๆอย่างนั้นเลย ดูสวยๆอย่างนั้นเลย
เรียน
โอ้โห
รับแล้วนักเรียนเดินลงเวทีนะคะตามพี่ไปเลยค่ะ
โอ้ นี่ก็หล่อๆทั้งนั้นเลย
ต้องขอขอบคุณท่านกำนันทวีศักดิ์เทพฤทธิ์มากๆนะครับที่ให้ความกรุณาขึ้นมอบรางวัลให้นักเรียนแล้วก็มอบสิ่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับ
ไป ขึ้นเวทีเลยขึ้นเวทีเลยขึ้นเวทีเลย นี่ชุดน้องอ๋อม
ให้กับนักเรียนของเรา
นักเรียนชั้นอนุบาล2นะครับนะครับ
ใช่
น้องอ๋อม
เด็กๆน่ารักนะครับเด็กๆน่ารักใครเห็นก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้นะครับความน่ารักยังไม่หมดแค่นี้ครับมีมาเรื่อยๆเสิร์ฟท่านผู้ปกครองกันไม่หยุดไม่หย่อน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็นะคะจะเป็นการแสดงชุดต่อไปเลยค่ะของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล3 นะคะ
ครับแต่ตอนนี้เรายังรออยู่ก่อนเพราะมองไปที่พวงมาลัยดูยัง นะครับยังเห็นแดงๆอยู่ยังไม่ทำการแสดงจนกว่ามันจะหมดเป็นราวนะ
ผมมันจะหมดราวนะคะค่ะ
ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับนะครับแต่ขอร้อง
ค่ะ ระดับชั้นอนุบาล3นะคะจะมาในชื่อชุดการแสดงว่าเอาเปล่านะคะโดยมีนักแสดงดังนี้ค่ะเด็กชายศิริวัฒน์อมสิริค่ะเด็กชายธนกิจผลเจิมเด็กชายธนดลแพรสุทัศน์ค่ะเด็กชายธนกิจปิ่นสิริเด็กชายพีรพัฒน์เถาสิริวงศ์เด็กหญิงปาริลดาน้อยเอียดเด็กหญิงธนาภายอแสงเด็กหญิงธัญรัตน์อ่อนน้อมเด็กหญิงวันสิริทินวงศ์เด็กชายสุภกิจเรียบร้อยนะคะเด็กหญิงนิชาพัฒน์ชูพันธ์ เด็กหญิง กุณธนีเกตประเสริฐค่ะเด็กหญิงชัญญานุชรุ่งกาญจนพันธ์นะคะและเด็กชายอนาวินสังคมค่ะ
10 กว่าชีวิตไปด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะโดยมีครูผู้ฝึกซ้อมก็คือคุณครูโชติกาทิวาพลค่ะ
ครับตอนนี้ผู้ปกครองก็ เอาเลยนะครับพวงมาลัยของเราพร้อมอย่างยิ่งนะครับที่จะให้ผู้ปกครองได้ช่วยกันซื้อมาแล้วก็
ค่ะ
มามอบให้เป็นขวัญกำลังใจกับ
น้องออมน้องออม
ให้กับ
นักเรียน
ค่ะบุตรหลานของผู้ปกครองนะคะซึ่งตรงนี้บอกเลยค่ะว่าในความเป็นเด็กนะคะในฐานะที่ครูก็เคยเป็นเด็กมาก่อนค่ะ
นะครับ ครับ
เวลาที่เราได้พวงมาลัยเยอะๆกว่าเพื่อนเนี่ยเรายังรู้สึกว่า
น้องออมไม่ได้เต้นน้องออม
มีความสุข
เราภูมิใจค่ะมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นในนี้ก็นะคะเพื่อนะคะเป็นความสุขของบุตรหลานเราค่ะ
มีความสุขนะครับผม นะ ลูกหลานอยู่อนุบาลได้ครั้งเดียวแหละอนุบาล2ก็ได้ครั้งเดียวอนุบาล3ก็ได้ครั้งเดียวนะครับ
เดี๋ยวจะมีเสียงเพลงแล้ว
ก็พลาดโอกาสนี้ไปป.1 แล้วนะครับ
เดี๋ยว
ได้บทโอกาสนี้ไปนะครับพร้อมแล้วไหม
พร้อมไหมคะ
มีเสียงเพลงแล้วเดี๋ยวปิดก่อนนะ
คุณครูพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะอ่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ก็เชิญรับชมการแสดงในชื่อชุด
เดี๋ยวก็ดูตอนเพลงจบ
เอาเปล่า
เอาเปล่าโอเคครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
ต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้ ต้องปิดเสียงเพลงฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวดูน้องอ๋อม เต้นดิบๆไปก่อน <laughs> มีเสียงเพลงอะเสียงดังอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เขาครับ วันนี้ก็เป็นวันเด็กนะครับวันเด็ก ซึ่งทางโรงเรียนของ อนุบาลปากท่อ ได้จัด ตรงกับวันนี้วันที่12วันที่12มกราคมจริงพรุ่งนี้วันเด็กครับวันที่13วันเสาร์วันเด็ก แต่ทางโรงเรียนจัดก่อน วันนี้ วันที่12 น้องอิ๋ว เต้นทุกปีครับ วันเด็กเนี่ยเต้นทุกปีเลยน้องอิ๋วเต้นเก่งมาก ซ้อมทุกวันนะก่อนถึงวันเด็กนี่ซ้อมทุกวันเลย <laughs> เพื่อนๆ ตื่นแต่เช้าเลยฮะ ตื่นตั้งแต่ตี 5อาบน้ำแต่งตัว นี่พี่อ๋อมแต่งตัวให้นะฮะไม่ได้ไป ให้ร้านเสริมสวยอะไรตกแต่งเลยฮะ เพราะมัน แพงฮะ แค่แต่งหน้าทาปากลิปสติกนี่ก็300แล้ว ร้านเสริมสวยก็อยู่หน้าบ้านเองฮะแต่ไม่ไปแต่งเองฮะ น้องอ๋อมจัดการเองฮะน้องอ๋อม จัดการ แต่งให้น้องเขาเอง น้องอ๋อมไม่ได้เต้นฮะน้องอ๋อม ไอ้น้องอิ๋วเต้นคนเดียว น้องอ๋อมว่าเต้นไม่ไหว เลยให้เพื่อนเต้นแทนเนี่ย เต้นเก่งฮะ สมกับซ้อมมาเลยครับเนี่ย ตอนนี้อยู่อนุบาล 3แล้ว เต้นเก่งมาก ซ้อมฮะตื่นเต้น ซ้อมทุกวันนะ พี่เขาสอนให้คุณครูเขาสอนด้วย กลับจากโรงเรียนกลับบ้านไปนี่ก็ ซ้อมเต้นแล้ว วันนี้ก็เลยเต้นสมใจนะวันเด็กแห่งชาติ เด็กปีนี้ ส่วนน้องอ๋อมก็จะไป รำฮะ น้องอ๋อมนี่มี คิวรำ ประกวด มีประกวดประจำจังหวัดนะน้องอ๋อม รำ วันที่17นี้ ต้องไปรำ ชิง เงินรางวัลชิงถ้วยอะไรกันไม่รู้ทางจังหวัดนี้ วันที่17นี้น้องอ๋อมก็ฝึกรำเหมือนกันฮะ ฝึกรำไทย วันที่17นี้เดี๋ยวไปดูน้องอ๋อมกัน ซึ่งวันเด็กก็เขาก็ ไม่ขึ้นเต้น เขาก็จะซ้อมรำวันที่17ทีเดียวฮะซ้อมรำ เป็นตัวแทนของโรงเรียนที่นี่เลยครับ มีอยู่2คนครับ น้องอ๋อมแล้วก็เพื่อน2คนฮะทั้งโรงเรียนนี้ คุณครูคัดเอาน้องอ๋อมเอ้ยน้องอ๋อมฮะน้องอ๋อม ไป รำแข่ง ประจำจังหวัดวันที่17นี้ เพราะว่าน้องอ๋อมนี่ รำเก่งมาก แล้วก็หุ่นเพียวไม่อ้วนไม่อะไรฮะ คุณครูก็ชอบ ก็เลยเป็นตัวแทนของโรงเรียน ให้ไปรำแข่งประจำเนี่ยจังหวัดเนี่ย วันที่17นี้
ครับยอดเยี่ยมสมกับเป็นอนุบาล3เลยนะครับ
ในโอกาสนี้นะคะผู้ปกครองสามารถมอบพวงมาลัยนะคะให้กับนักเรียนได้เลยค่ะ
ผม ครับเชิญเลยครับ
พวงมาลัยเรายังนะคะทางด้านหลังนะคะยังมีนะคะพร้อมจำหน่ายอยู่นะคะ
ครับเดี๋ยวว่างๆก็ของอยู่หลายพวงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ฮ่าฮ่า
ค่ะก็จะได้เห็นความสามารถนะคะของนะคะบุตรหลานของเรานะคะ
อ๋อมเดี๋ยวก่อนแล้วกัน
ว่ามีความสามารถแค่ไหนได้ข่าวมาว่านะคะตอนแรกซ้อมอีกเพลงหนึ่งใช่ไหมคะ
อ๋อม อ่า ให้น้องอิ๋ว
มันเหมือนจะเป็นเพลงนี้ที่ผมไปแอบดูมาไม่ใช่เพลงนี้แต่ไม่เป็นไรครับคุณเหมาะกว่าอันนี้เหมาะกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับทันสมัยรู้สึกว่า
นี่พี่อ้อมพี่อ้อมพี่อ้อม
ผู้ชม สนุกไปด้วยนะครับเพลงดีนะครับ
ไปรุ้นไปกับนักแสดงของเรานะคะ
อยากจะดูโชว์อย่างนี้ถูกไหมคุณจอยนะ
อ่
ใช่ค่ะ
ครับถ้ามีเวลาอยากให้เต้นดูอีกรอบหนึ่ง
นี่ครับพี่อ้อม
ครับเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกัน ดีอ่ะดีที่การสาเต้นดีนะครับ
น้องอิ๋วน้องอิ๋วรับพวงมาลัยแล้ว
ค่ะก็
เด็กๆเต้นน่ารัก
เด็กๆผ่านเวทีมาแล้วหลายเวทีนะคะก็จะเห็นในเรื่องของความสามารถของเด็กเรานะคะ
อ๋อ ใช่มีประสบการณ์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาล่ะ